นำไข่ตุ๋นนะคะ ออกมาเพื่อจะใส่ปลาแซลมอนค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆ กลิ่นตัวน้ำมันงาก็คือหอมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเชฟเตยนะคะ ในรายการ OONEW MASTERCHEF ค่ะ รายการที่จะแนะนำเทคนิคดีๆ รวมทั้งเมนูอาหารให้กับลูกน้อยค่ะ และเมนูที่เตยจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือไข่ตุ๋นปลาแซลมอนค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่ 1 ขวบขึ้นไปค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำอาหารของเราให้อย่างราบรื่นเนี่ย นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เครื่องทำอาหารทารกนะคะ รุ่น MasterChef จากแบรนด์ OONEW ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะใช้งานง่ายมากๆค่ะ ไม่ว่าคุณแม่นะคะ จะเป็นมือใหม่ หรือว่ามือฉมังในการทำอาหารเนี่ย ก็สามารถรังสรรค์อาหารออกมาได้เหมือนมีเชฟมาทำอาหารให้กับลูกเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะว่าสัดส่วนและวัตถุดิบมีอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือปลาแซลมอนค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ตัวปลาแซลมอนเนี่ยเขาจะมีโอเมก้า 3 ที่สูงนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมี DHA แล้วก็ EPA ด้วยค่ะ ซึ่งสาร 2 ตัวนี้นะคะ ถูกวิจัยมาแล้วว่าจะช่วยลดการก่อให้เกิดสมาธิสั้นในเด็กค่ะ และตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือตัวไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่นะคะ 1 ฟองค่ะ ตัวไข่ไก่นะคะ นอกจากจะมีโปรตีนที่จะช่วยพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยเขายังมีวิตามินดีด้วยนะคะ ซึ่งตัวไข่ไก่เนี่ยเป็นวัตถุดิบทางธรรมชาติเพียงแหล่งเดียวนะคะ ที่มีวิตามินดีค่ะ แล้วก็ตัววิตามินดีนะคะ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมแคลเซียมได้ดีค่ะ และตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือตัวนมจืดค่ะ วันนี้เราจะใช้ 2 ออนนะคะ หรือประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อกี้นะคะ เรามีวิตามินดีจากไข่ แล้วเราก็มีแคลเซียมจากนมค่ะ 2 ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น perfect combination เลยค่ะ เพราะว่าร่างกายของน้องๆนะคะ จะได้ดูดซึมแคลเซียม เพื่อไปช่วยพัฒนาฟันแล้วก็กระดูกค่ะ ตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือน้ำมันงาค่ะ เราจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ด้วยตัวซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนชาค่ะ ซึ่งการใช้ซอสปรุงรสนะคะ เตยก็จะแนะนำในเด็กที่มีอายุมากกว่า 1 ขวบขึ้นไปนะคะ แม่ๆ เพราะว่าเด็กที่อายุน้อยกว่า 1 ขวบเนี่ยไตเขายังทำงานได้ไม่ดีเท่ากับผู้ใหญ่แบบเรานะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยอยากจะเริ่มปรุงรสอาหารให้กับลูกน้อยของเราแล้วเนี่ย เราอาจจะเริ่มจากการที่ใช้ซอสปรุงรสนะคะ ที่ low sodium ค่ะ ใช้ประมาณแค่ 1 ช้อนชานะคะ เพราะว่าใน 1 วันนะคะ เด็กๆควรจะได้รับโซเดียมหรือว่าซอสปรุงรสเนี่ยไม่เกิน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือผักชีฝรั่งค่ะ ที่เราจะเอามาไว้โรยหน้านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตยจะใช้ไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยนมจืดนะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณแม่ท่านไหนเนี่ยยังมีสต๊อกนมเหลือก็สามารถเอามาใช้แทนได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสถั่วเหลืองนะคะ 1 ช้อนชาเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ตัวไข่ตุ๋นนะคะ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่เด็กๆชื่นชอบมากๆค่ะ แล้วก็ทานง่ายนะคะ เราก็จะตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ โอเค หลังจากนั้นนะคะ วันนี้เตยจะใช้ถ้วยแบบสูญญากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็เทตัวส่วนผสมไข่ของเราลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ โอ เค ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนเนี่ยอยากจะให้ไข่ตุ๋นของเราออกมาเนียนนะคะ ก็สามารถกรองอีกชั้นหนึ่งได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ตัวที่นึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็นึ่งประมาณ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงต้องนึ่งแค่ 5 นาที อย่างที่ย้ำเตือนกันไปในทุกๆคลิปนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เจ้าตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้หันเข้ากับตัวเครื่องนะคะ เพื่อให้ไอน้ำนะคะ ได้ออกมาแล้วก็ทำให้อาหารสุกอย่างทั่วถึงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดเครื่องค่ะ แล้วไปที่โหมดนึ่งนะคะ หรือว่าโหมดที่เป็นรูปก้อนเมฆนะคะ 2 ขีดแบบนี้ค่ะ ปรับเวลานะคะเป็น 5 นาทีค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เพลย์ได้เลยค่ะ เราจะรอประมาณ 5 นาทีนะคะ เมื่อไข่ตุ๋นของเรานะคะ เหมือนจะเริ่มเซตแล้วนะคะ เราจะค่อยใส่ปลาแซลมอนลงไปค่ะ เพื่อให้แซลมอนเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็ไม่จมลงไปในไข่ตุ๋นนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวใกล้ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเอาตัวไข่ตุ๋นของเรานะคะ ออกมาก่อนเพื่อที่จะใส่แซลมอนลงไปบนหน้านะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแซลมอนเราจะจมลงไปข้างล่างนะคะ ก็ไม่สวยไม่น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีเสียงตี๊ดสัญญาณบอกว่าเวลาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเสียงเตือนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝา แล้วก็ นำไข่ตุ๋นนะคะ ออกมาเพื่อจะใส่ปลาแซลมอนค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าไข่ตุ๋นของเราแบบเรียกว่าเฟิร์มแล้วนะคะใส่แซลมอนลงไปค่ะ สัก 3-4 ชิ้นละกัน ค่ะ หลังจากใส่แซลมอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไข่ตุ๋นปลาแซลมอนของเราเนี่ยกลับไปนึ่งนะคะ อีกประมาณ 15 นาทีค่ะ ซึ่ง นี่นะคะ ซึ่งข้อดีของโหมดการนึ่งของตัวรุ่น MasterChef นี้นะคะ คือเขาสามารถปรับเวลาได้ตามเมนูที่เราต้องการเลยค่ะ นี่ หลังจากนั้นนะคะก็ไปที่หมวดก้อนเมฆ2อันนะคะ แล้วก็ลดเวลาเป็น 15 นาทีค่ะ แล้วก็กดปุ่ม play หรือว่าปุ่มเริ่มทำงานแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีก 15 นาทีเรากลับมาดูกันค่ะว่าไข่ตุ๋นปลาแซลมอนของเราจะหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนนะคะ แต่ในระหว่างนี้เนี่ยก็อนุญาตให้แม่ๆทั้งหลายนะคะ ไปดูแลลูกน้อยของตัวเองดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ แล้วก็ใกล้ถึงเวลาครบกำหนด 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยบอกเลยว่าคุณแม่หลายท่านอาจจะเริ่มกังวลว่าเฮ้ยเสียงที่เตือนเนี่ยมันจะดังเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะคุณแม่บางท่านเนี่ยจะทำอาหารตอนที่น้องหลับใช่ไหมคะ แต่บอกเลยว่าเครื่องตัวนี้นะคะ เสียงเขาอ่อนโยนกับแม่ลูกอ่อนแบบเรามากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นเสียงสัญญาณเตือนที่เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเสียงตืดนะคะ ก็คือไม่ได้ดังจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปอย่างที่ได้ยินเลยค่ะได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาเลยนะคะ แบบนี้ โอ้โห น่ากินมากๆ กลิ่นตัวน้ำมันงาก็คือหอมมากๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ผักชีฝรั่งนะคะ ในการตกแต่งไข่ตุ๋นของเรานั่นเองค่ะ โรยแบบนี้เลยนะคะ ตึ้งๆๆแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูไข่ตุ๋นปลาแซลมอนนะคะ 1 ใน 26 เมนูที่เรารวบรวมมาให้กับแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ซื้อเครื่องทำอาหารรุ่น MasterChef หรือว่ารุ่น Sous Chef ทุกเครื่องนั่นเองค่ะ และในหนังสือ Baby Food เล่มนี้นะคะ นอกจากจะมีเมนูอาหารเยอะมากมายนะคะ เรายังมีการให้คำแนะนำนะคะ ลูกน้อยของเราเนี่ยควรจะเริ่มทานอาหารเมื่อไหร่ ลูกน้อยของเรามีอาการแพ้อาหารเป็นแบบไหนนะคะ หรือแม้กระทั่งแร่ธาตุและโภชนาการที่เหมาะสมแต่ละวัยของลูกน้อยนั่นเองค่ะสำหรับแม่ท่านไหนนะคะ ที่ดูแล้วสนใจอยากจะได้เครื่องทำอาหารทารกรุ่น MasterChef แบบนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่าย ๆเลยค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้านะคะเซ็นทรัลหรือว่าโรบินสันมากกว่า 31 สาขาค่ะ และก็ห้างสยามทาคาชิมายาค่ะ และร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แม่และเด็กชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมรายการของเรานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยรายการ OONEW MASTERCHEF นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ให้คุณแม่เป็นเชฟที่เก่งที่สุดของลูกน้อยด้วย OONEW ค่ะ
O O New O O New.